นี้ให้ท่านดรยลดานะคะได้ได้ตัดหน่อยท่านก็ตัดลูกน้อยแต่พอตัวตามหุ่นของท่านนะคะ ค่ะและโอกาสนี้ค่ะท่านดรยลดาเอ่อท่านดรณจิราก็จะตัดด้วยค่ะเอาลูกไหนคะเสี่ยงทายท่านก็ตัดลูกตามหุ่นของท่านค่ะน่ารักมากเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะและกราบเรียนเชิญท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาของเราด้านหน้าต้นส้มโอนะคะท่านดรยลดาหวังศุภกิจโกศลจะถือโอกาสหลังจากที่ได้ตัดส้มโอแล้วมอบเงินสนับสนุนการจัดงานในวันนี้ค่ะ กราบเรียนเชิญท่านนายอำเภอค่ะ กราบขอบพระคุณในน้ำใจของท่านนะคะขอเสียงปรบมือดังๆนะคะยาวๆนานๆค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ ค่ะและณโอกาสนี้เราจะได้อัญเชิญเชิญต้นส้มโอต้นนี้นะคะไปที่สวนของเขากลับคืนก่อนเพื่อเราจะได้ปรับเวทีนี้ค่ะ
กุ้งเนาะ กุ้งใหญ่มากเลย นี่ไงที่ที่เอาไปเนาะ ใช่ค่ะ แล้วแล้วก็แบบว่าเหมือนน้ำผึ้งเลยอ่ะ อันนี้เป็นขาวน้ำผึ้ง
อันนี้อันนี้อันนี้นายกใช่ไหมครับคิดว่ารัฐมนตรีเห็นนามสกุลคุ้นๆ
อยู่เป็นนะเนี่ย
เห็นนามสกุลคุ้นๆครับเห็นนามสกุลคุ้นๆ ด็อกเตอร์หน่อยนะครับคุณยลดาสุภกิจโกศลนะครับ คุณมดแดงนะครับและคุณเชอรี่นะครับแล้วก็ท่านกฤษณธรเลิศสำโรงนะครับแล้วก็คุณจุ๋มนะครับต้อนรับนะครับ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนคร
ในเย็นแห่งความสุขนะคะเย็นแห่งความเย็นสบายแดดร่มลมตกที่บริเวณลานสนามหน้าที่ว่าการอำเภอสูงเนินในเย็นวันที่
ราชสีมานะครับ
ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ชาวอำเภอสูงเนินนะคะขอกราบต้อนรับท่านหัวหน้าส่วนราชการท่านผู้ใหญ่ทุกท่านด้วยความยินดียิ่งซึ่งเดี๋ยวสักครู่เราทั้งสองคนฝ่ายพิธีการจะได้กราบต้อนรับท่านเป็นรายบุคคลนะคะในตอนนี้ขอกราบต้อนรับท่านเข้าสู่ดินแดนที่มีงานประเพณีงานศิลปะวัฒนธรรมนะคะหลากหลายที่แสดงถึงความอุดมสมบูรณ์วิถีชีวิตความเป็นอยู่ของคนสูงเนินขอต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดียิ่งค่ะ
ค่ะช่วงนี้ขออนุญาตเรียนเชิญนะคะท่านผู้มีเกียรติทุกๆท่านนะคะที่เดินทางมาถึงบริเวณด้านหน้าที่ว่า
หน่อยได้มาเจอลูก
ค่ะหน่วยงานแรกเทศบาลตำบลสูงเนินค่ะโดยท่านนายกณัฐการสุวรรณค่ะ
เมย์นะคะเดี๋ยวให้สสเมย์ ได้ถ่ายด้วยว่าวันนี้เรามาอะไรกันคะลูกสาว
สวัสดีค่ะ น้องเมย์นะคะสสเมย์ค่ะ
เรียนเชิญคุณพุชพงษ์ทองพันธ์พิญโยท่านรองนายกเทศมนตรี
สสเขตสี่นะคะสูงเนิน
รับแทนท่านรับแล้วได้มายืนด้านหลังท่านประธานเลยนะคะ เพื่อเราจะได้รอถ่ายรูปร่วมกันในชุดนี้ค่ะ
เชิญชวนทุกท่านนะคะ
ค่ะ เทศบาลตำบลกุดจิกโดยท่านนายกดรภัทรพลบัญชาจารุรัตน์ค่ะ
แล้วก็มีการประกวดส้มโอ ประกวดธิดาส้มโอนะคะ ซึ่งเป็นกิจกรรมซอฟต์พาวเวอร์ของสูงเนินนะคะ ยังไงเมย์ก็ขอเชิญชวนทุกท่านมาเที่ยวมาชมมาชิมมาช็อปนะคะ ขอบคุณค่ะ
องค์การบริหารส่วนตำบลสูงเนิน
มาโดยท่านนายกดาบตำรวจธาดาหิรัญภูวนาถค่ะ
ซึ่งปีนี้เป็นครั้งที่สี่ค่ะ ก็ทุกๆปีนะคะก็
องค์การบริหารส่วนตำบลโคราช โดยท่านสุชาติยาวิสิทธิ์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลโคราชค่ะ
เอาพี่ ครับ ครับฝากด้วยนะครับ